Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์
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 เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
คุณผู้ฟังค่ะ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับระมนคนสวยค่ะ
แล้วก็คิมค่ะเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคลค่ะ
และวันนี้นะคะเราจะไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงค่ะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่ผ่านจุดวิกฤตนี้มาแล้วเนี่ย และหลายๆคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับโควิดมาเนี่ย สองถึงสาม ปีแล้วพี่ขิม
เราใส่หน้ากากเข้าหากันนานมาก
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราไม่สามารถเปิดเผยได้เลยว่าเราทาลิปสติกสีอะไรในแต่ละวัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของพวกโควิดมากแล้วแหละ เพราะว่าเราเริ่มรู้จักเราเริ่มอะไรหลาย ๆ อย่างที่เข้าใจกันมากขึ้นแล้ว แต่ปัญหาเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราต้องมาทำความรู้จักสิ่งนี้พี่ขิม
มันคือ
มันคือ Long Covid
โอ้โหร้าย
Long Covid คืออะไรโควิดยาวๆอย่างเงี้ยเหรอคะไม่ใช่
มาก
มันคืออาการหลัง
หลังจากที่
คนที่เป็นโควิดหายแล้วนะคะ
เป็นแล้ว อือหือ
แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกัน แต่ว่าด้วยความที่ระมนนั้นไม่ใช่คนที่มีความรู้ขนาดนั้น เราไม่สามารถบอกทุกคนได้ว่า Long Covid คืออะไรค่ะพี่
ค่ะ
แต่พี่สามารถแนะนำคนที่จะมาพูดกับเราได้เลยวันนี้ค่ะ
เพราะว่าวันนี้หมอที่จะมาคุยกับเรามีถึงสองท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกค่ะ แพทย์หญิงจิตแขเทพชาตรี แพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
แนะนำอีกท่านหนึ่งต่อเลยนะ
ค่ะ
อีกท่านค่ะ แพทย์หญิงสมรรสลิ้มมหาคุณ เป็นอายุรแพทย์ด้านโรคติดเชื้อ หรือที่เราเรียกกันในโรงพยาบาลว่า
เจ้าหญิงแห่งโควิดค่ะ เอ๊ะจริงๆแล้วฉายานี้ดีใช่ไหม
ดีไหม
ดีไหมคุณหมอเรามีเรื่องมาพูดคุยกันอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่า Long Covid ค่ะ ยุคนี้เนี่ยใครไม่ติดโควิดถือว่าตกเทรนด์หมายความว่าถ้าหายแล้วมีภูมิคุ้มกันได้แล้ว จะไม่ติดอีก
ใช่ไหม
อันนี้เป็นความเชื่อที่ใช่ไหมคะ
คือ เรายิ่งโอไมครอนมันเบาเนอะเราแบบทิ้งตัวไปเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะ ต้องถามก่อนว่า เออเอาอย่างแรกก็คือว่าเมื่อหายเมื่อติดโควิดเนี่ย ถือว่าโอเคไหม ถือว่าดีไหม
ค่ะ
นะคะ ถือว่ามีภูมิจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ติดให้เสร็จเสร็จไปอะไร
ให้จบจบไปนะคะเอาจริงๆต้องบอกว่ามีภูมิจริงนะ
โอ้
อื
มันมีภูมิขึ้นจริง ๆ แต่มันมีภูมิต่ออะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
หมายความว่า เอ๊ะ ถ้ามีภูมิแล้วจะไม่เป็นอีกหรือเปล่า
อืม
นะคะ อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่แล้ว เพราะว่าตอนนี้เรารู้ว่าโควิดเนี่ยมีหลายสายพันธุ์เนาะ คนจะเห็นว่าคนที่เป็นเดลต้ามาแล้ว ปีนี้ก็มาเป็นโอมิครอนกันอีกนะคะ บางคนจะเห็นข่าวว่า เอ๊ะ เป็นโอมิครอนไม่กี่อาทิตย์เป็นอีกแล้วนะคะเพราะว่าโอมิครอนเองก็มีหลายสายพันธุ์แล้วด้วยนะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่แปลว่าติดแล้วจะจบเนาะ มันอาจจะกลายเป็นว่าโหเราป่วยแล้วป่วยอีกนะคะ ร่างกายเราก็อาจจะเรียกว่าต้องมาดูกันยาวๆแล้วว่าจะกลับมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสรุปก็คือไม่ติดก็ดีกว่านะคะ ก็คือใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอย่างมีสติเนาะ
ค่ะ
ก็ถ้างั้นก็เลิกความคิดนี้นะจะติดไปให้มันจบๆ อันนี้ไม่ได้เออเออเออ
ใช่ไม่ได้ไม่ได
เพราะสุดท้ายแล้วอะติดแล้วมันมีภูมิแหละ
้
แต่ว่าไอ้ตัวเวลาติดนั้นน่ะมันมีปัญหากับร่างกายเราหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ทีนี้มาถึงคุณหมอแอนกันบ้างค่ะ แล้วเมื่อเกิดอาการ Long Covid เนี่ยเราพูดถึงแล้วนะ หลังจากหายโควิดแล้วนะ อาการ Long Covid ค่ะ เราจะต้องทำยังไงบ้าง ที่คนที่เพิ่งหายจากโควิดแล้วมีอาการเล็กน้อยหรือว่ามีเชื้อลงปอดค่ะคุณหมอคะ
คือต้องอธิบายว่า Long Covid เนี่ยเป็นนิยามหรืออาการที่มันเกิดขึ้นเนาะหลังจากที่เราติดเชื้อเนี่ยประมาณสักสี่สัปดาห์ถึงสิบสองสัปดาห์อ่ามีอะไรขึ้นอะไรอะไรที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดก็คืออาการที่มีไอเรื้อรังเราจะเจอได้บ่อยมากเลยเพราะว่าหายหายจากโควิดแล้วปุ๊บยังมีอาการไออยู่ไอกระองกระแอมกินของเย็นหรือพูดแล้วมันกระตุ้นทำให้ไอเยอะขึ้นอันนี้เจอได้เป็นเป็นปกติมากๆถามว่าเกิดจากอะไรก็คือการที่หลอดหลอดลมในคอเราเนี่ยคือตั้งแต่ช่วงจมูกคอพวกนี้มันมีน้ำมูกไหลลงคอกระตุ้นปุ๊บแล้วทำให้หลอดคอมันมีการอักเสบเรื้อรังได้หรือมีความไวต่อต่อสิ่งกระตุ้นต่างๆทำให้มีอาการไอตามมานี่คือเจอได้บ่อยที่สุดนะคะอื่นๆก็คืออันนี้คืออาการเล็กน้อยนะไม่ได้เยอะอื่นๆนี่คือที่เราเจอได้เยอะมากก็คือเช่นบางคนจะรู้สึกว่ามีผลต่อสมองเช่นความคิดความจำหรือการโฟกัสการทำงานทำได้ไม่ดีหรือเรียกสมองล้าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
brain fog อันนี้เจอเจอได้เจอได้บ่อยเจอได้เยอะนะคะอื่นๆที่จะเจอจะเจอได้บางคนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของความฟิตของแต่ละคนละเช่นมีอาการทางด้านเหนื่อยง่ายกลับไปทำงานหรือว่าเดินขึ้นบันไดก็รู้สึกเหนื่อยอันเนี้ย
อือฮึ
ถ้าไม่ได้ลงปอดนะเราจะบอกว่าที่ผ่านมาตอนที่คุณกักตัวตอนที่คุณไม่สบายอะไรเงี้ยคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยนอนอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยหรือ movement การการออกกำลังกายเราไม่ได้ทำอะไรเงี้ยกลับไปทำงานแล้วก็รู้สึกร่างกายมันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเดิมกลับไปวิ่งแล้วแบบหัวใจเต้นเร็วขึ้นอันนี้เจอได้บ่อยนะคะ แล้วก็ที่เราจะซีเรียสนิดนึงที่ที่เรากำลังพูดถึงว่า มีมีการรายงานหรือสถิติเจอได้เพิ่มขึ้นคือหลังจากติดโควิดมีการพอไปตรวจระดับน้ำตาลเนี่ยเจอระดับน้ำตาลเยอะขึ้นบอกว่าอุบัติการณ์การเกิดเบาหวานเจอได้เยอะขึ้นเขาก็มีทำการศึกษาว่าเอ๊ะทำไมไวรัสมันถึงทำให้เกิดเป็นเบาหวานได้เขาบอกว่าไวรัสมันเนี่ยไปมีผลต่อตับอ่อนทำให้ตับอ่อนมันผลิตอินซูลินได้ผิดปกติทำให้เป็นเบาหวานตามมาได้อันนี้ก็เป็นเป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงโดยเฉพาะในคนผู้สูงอายุเนาะที่มีโอกาสที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วแล้วพอไปเช็คเฮ้ยน้ำตาลมันเยอะสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะเลยแนะนำว่าสิ่งเหล่านี้คือเป็นภาวะ Long Covid ที่สามารถเจอได้ไม่ได้มีแค่เรื่องของสมองหรือปอดที่เรากังวลแต่ยังมีสามารถทำให้เกิดเบาหวานได้หรือบางคนเจอลิ่มเลือดอุดตันได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถเจอได้แต่ไม่ได้เจอทุกคนไม่อยากให้ทุกคนกังวลเกินไป
อืม
อ
ประมาณนั้น
อืมก็คือบางคนเป็นได้
ืมอือฮึ
อ่าจะเกิดขึ้นได้กับบางคนแหละเนาะ
เออ
ก็บางคนเป็นได้แต่ไม่ได้เกิดกับทุกๆคนที่หลังจากเป็นโควิดนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราเป็นเราหายจากโควิดแล้วเนี่ย ไออาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างเช่นเหนื่อยล้านู่นนี่นั่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับบางคน ไม่จำเป็นต้องทุกคน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ แล้วก็บางคนก็ไปที่มีส่วนของสมองบ้าง
อืม
จริงๆนะอันนี้ไม่ส่วนหรอกตรงละมนไม่ได้ยังไม่ได้เป็นโควิดเลยนะ
อืม
ละมนรอดมาทุกซีซั่นนะคะ โอ้สุดยอดมากเลยเก่งมากเลย แต่มีปัญหาเรื่องสมองและเบาหวานนะ <laughs> ความจำก็ยังไม่ค่อยดี
โอ้โห
เบาหวานก็ยังขึ้น
อุ๊ย อย่างนี้เป็นคำถามที่ดีเลย คือถ้ามีสภาวะอย่างนี้ร่างกายอยู่แล้ว ถ้าเกิดขอโทษนะคะ พี่ไม่ได้แช่ง แต่พี่กำลังจะถามว่า
ค่ะ
ถ้าระมนเป็นโควิด
ค่ะ
มันแปลว่าระมนจะเป็น Long Covid ได้มากกว่าคนอื่นหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็มีโอกาสเป็นได้ ใช้คำว่ามีโอกาสเป็นได้เนาะ
อืม
คือคำว่า Long Covid คือ คืออาจจะบอกว่า Long Covid มัน มันเป็นได้หลายอาการเนาะ แต่ก็ไม่ได้เป็นบอกว่าทุกคนที่มีโรคประจำตัวจะเป็น Long Covid เสมอไป
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยให้สังเกตอาการดีกว่าว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือไม่นะคะ
ค่ะ
ภายในช่วงสี่ถึงก็คือประมาณสามเดือนแรกหลังจากที่เราหายจากการเป็นโควิดเนาะ
ค่ะ
อืม
งั้นมาที่คุณหมอฝนบ้างค่ะ แล้วคนที่เป็นโควิดหายแล้วค่ะ แต่เหมือนว่า เอ้ยยังไม่หาย รู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม อันนี้เล่าจากประสบการณ์จริง คุณป้าดิฉัน คุณป้าดิฉันติดโควิด แล้วหายแล้วค่ะ แต่ทุกวันนี้คุณป้าดิฉันถามดิฉันเสมอ หายหรือยัง
หมาย
เพราะมัน
อืม
ถึงว่าไม่มั่นใจว่าตัว
ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
เองหายหรือยังอืม
ใช่ใช่ มันอาการคงอยู่ค่ะ คุณหมอฝนคะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็น่าจะเข้ากับ Long Covid อะนะคะ ก็อย่างที่อาจารย์เรียนไปสักครู่ว่าอาการของ Long Covid เนี่ยมันค่อนข้างจะเอาจริงๆมันค่อนข้างจะกว้างแล้วก็หลากหลายมากๆนะคะ โดยที่มักจะพบหลังจากที่หายแล้วแหละ โอเค เรา เรากักตัวครบ สิบ วันน่ะ เราถือว่าเราหายโควิดแล้ว แต่เอ๊ะ อย่างที่บอกว่าหลายๆคนก็จะมาบอกหมอว่า <tsk> มันไม่ มันไม่กลับมาเหมือนเดิมอะหมอ มันมันอธิบายไม่ถูก
อืม
มันตรวจอะไรก็ไม่เจอนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันมีความหลากหลายที่ค่อนข้างมาก แล้วก็เกิดได้กับหลายๆระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่ทางเดินหายใจ ไม่ใช่แค่ไออย่างเดียว แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบประสาท ระบบภูมิคุ้มกัน สุขภาพจิตนะคะ อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ายังป่วยต่อเนื่องมากกว่า สี่ สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ หมายถึงว่าอาจจะป่วยต่อมาจากโควิด หรืออาจจะเพิ่งเกิดแล้วสงสัย ก็เราให้เรา เอ่อ สงสัยว่าจะเป็น Long Covid เนี่ย ให้เรานึกถึงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็แนะนำว่าให้อาจจะเพราะว่าช่วงที่เราเป็นโควิดกันเนี่ย เป็นช่วงที่เรียกว่าเราก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลกันหลายท่านเนาะบางท่านก็รักษาตัวเองที่บ้าน
อืมอืมค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าหายแล้ว เวลาผ่านไปแล้วยังรู้สึกไม่ปกติเนี่ย หมอก็แนะนำว่าก็อยากให้เข้ามา
อือฮึ
เช็คสักนิดเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาพูดคุยหรือมาเช็คเพื่อที่จะได้รับความรู้
ค่ะ
แล้วก็ดูวิธีการที่จะดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้อง
อือฮึ
ค่ะงั้นถามคุณหมอแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะ
เมื่อคุณหมอถามว่า เอ่อ คุณหมอพูดว่าหลังจากหายแล้วเราต้องกลับมาเช็ค เราต้องเช็คอะไรบ้างคะ
อืม ค่ะ จริงๆเราก็จะเช็คเลือดนะคะ เช็ค เอ่อ การทำงานของตับของไตนะคะ การทำงานของปอด เอ็กซเรย์ ตรวจคลื่นหัวใจ เป็นต้น ตรวจพวก เอ่อ สารที่อาจจะสัมพันธ์กับการเกิดลิ่มเลือดอุดตันเป็นต้นนะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็อาจจะมีการตรวจเฉพาะอย่างอย่างไปอย่างที่หมอเรียนว่ามันมีความหลากหลายแล้วก็เกิดได้หลายระบบบางคนผมร่วง
อืม
ร่วงแบบร่วงจริงจัง
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องอาจจะต้องมาตรวจเพื่อว่าแยกว่าเอ๊ะมันเป็นร่วงจากโควิดหรือมันร่วงจากอย่างอื่นอะไรแบบนี้
ซึ่งอาการของ Long Covid บางอย่างเนี่ยค่ะ ในช่วงที่ป่วยติดเชื้ออยู่อาจจะไม่เป็นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาเป็นทีหลังเมื่อเป็น่
ใช
ลองโควิดแล้ว
ใช่
อ
อื
และที่พื
ม
ม
บบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วคนไข้ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันก็คือนอนไม่หลับ
อ๋อ
ใช่
ได้ด้วยอื
หลายๆคนเลยจะแบบเด็กๆด้วยนะคะ
ม ค่ะ
เด็กๆวัยรุ่นเลย เพราะแบบจะมาบอกว่า อืม ไม่รู้เป็นอะไร นอนไม่หลับ คือไม่เคยมีปัญหามาก่อนเลย แต่ตั้งแต่หายจากโควิดเนี่ย
ค่ะ
แบบ <tsk> ตีสองตีสามอะไรแล้วก็ไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนอาจจะไม่รู้นาฬิกาในร่างกายอาจจะรวนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอือฮึ ค่ะ
ก็เชื่อว่ามันอาจจะเกิด เอ่อ ถ้าเราไปดูพยาธิสภาพเนี่ย โอเคละไวรัสมันจบไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีการอักเสบนะคะ
อือฮึ
หลงเหลืออยู่ในอวัยวะต่างๆของเรา ซึ่งก็คงที่จะต้อง เอ่อ เรียกว่าใช้เวลาในการที่จะฟื้นฟูอะเนาะนะคะ
ค่ะ
ให้กลับมา เอ่อ ทำงานได้อย่างปกตินะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็แนะนำค่ะว่า อ่า ถ้าใครที่รู้สึกว่า อย่างที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเกิดทุกคน แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ามีอาการผิดปกติไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย หมอคิดว่าก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้
อุ๊ย งั้นถามค่ะ ถามแบบคนที่ไม่ได้ทำงานในโรงพยาบาล
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าสงสัยว่าเราเป็น Long Long Covid หรือเปล่า เราจะต้องไปหาหมอทางด้านไหนคะอาจารย์
ถ้าโรงพยาบาลของเรานะคะ
อืม
เราก็จะ
ดิฉันขออนุญาตตอบให้
ค่ะ
<laughs> นี่อยากให้เทปนี้อยากให้นายฟังจังเลย
คือจริงๆเราจะบอกว่าเราอ่าน paper แล้วเราแบบรู้สึกว่าถ้ามันเป็นไปเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะเออ
นี่ดิฉัน อ่าดิฉันอยากบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะนะตอนนี้นะคะทางโรงพยาบาลสมิติเวชของเรานะคะ เรามีศูนย์ Long Covid Center โอ้
โอ้
ค่ะ
รอดอ่ะ
ถ้าไม่รู้จะไปที่ไหนมาที่นี่เลย เพราะที่นี่มีศูนย์
อ๋อ
Long Covid Center ที่คุณจะต้องไม่ต้องถามเลยว่าคุณจะไปหาหมอไหนดีเพราะศูนย์นี้ก็จะเป็นคนคัดกรองให้เสร็จ
อือหือ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็จะส่งไปให้คุณหมอเพราะ
อ๋อ
ใช่
ว่าบอกเลยว่าศูนย์นี้เรารวมแพทย์หลายๆสหสาขามารวม
ค่ะ
เลิศค่ะ
กัน
เพราะว่าฟังอาการเมื่อกี้คือแบบโอ้โหหลายด้านมาก
ค่ะ มันหลากหลาย ใช่ไม่รู้จะไปเริ่มตรงไหนใช่ค่ะ
ใช่ ก็ไม่รู้จะไปเริ่มตรงไหน ใช
ใช่ค่ะถ้าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนมาที่สมิติเวชค่ะ
่
เริ่มที่นี่ค่ะ
เลิศค่ะ โอเคค่ะ โอเค โอเค
ค่ะ
งานนี้เกรดดีต้องมา <laughs> ไม่ใช่ดีด็อกนะ
<laughs>
หมายความว่าเกรดดีๆอ่ะ
เนี่ยพอฟังอย่างเงี้ยสบายใจไงว่าไปถูกที่
<laughs> โอเคอ่ะคุณ ค่ะ
ค่ะ
อ่าคุณหมอค่ะ
เออ
คุณหมอฝนงั้นต่อเลยค่ะ ถ้าเมื่อกี้ได้ยินคุณหมอพูดถึงเรื่องนอนไม่หลับแล้ว อย่างคุณป้าระมนเนี่ย คุณป้าระมนไม่ได้นอนอ่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะ แต่มีปัญหาเรื่องปวดตามข้อ
ค่ะ
รู้สึกเหนื่อยหายใจไม่อิ่ม
อืม
มีอาการท้องเสียบ้างอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน เป็น Long Covid เหมือนกันไหมคะ
ก็ เอ่อ เอาจริงๆเราคงต้องมา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตรวจพูดคุยก่อน แยก คือเราคงไม่ ไม่ ไม่ ไม่คิดว่าทุกอย่างเป็น Long Covid เราต้องคิดก่อนว่ามัน เอ่อ แยกโรคก่อนว่ามันเป็นโรคอย่างอื่นด้วยหรือเปล่านะคะ
อือฮึ
หรือว่าถ้ามันดูแล้วมันไม่มีอย่างอื่นจริงๆ แล้วมีอาการหลายๆระบบร่วมกัน เราก็ถึงจะสรุปว่าเป็น Long Covid
อ๋
เออ
อืมเข้าใจ
อ
นะคะ เพราะยังไงเราคงต้องแยก
ดังนั้น
แยก แยกโรคด้วยนะคะ
ดังนั้นก็คือคุณผู้ฟังขาอาการอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดหลังจากที่เราหายจากโควิดแล้วหรือว่าที่มันเป็นต่อเนื่องจากการเป็นโควิดเนี่ยไม่ได้เหมาเอาทั้งหมดว่าทั้งหมดคือ
อืมฮึ
Long Covid นะ
ใช
บางคนอาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้ในร่างกายที่มันรวนขึ้นมาดังนั้นเหมาไม่ได้วิธีการที่ดีที่สุดก็คือมาที่
่ อือฮึ
Long Covid Center ของโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจก่อน
ค่ะ
คือต้องทั้งสัมภาษณ์ทั้งตรวจร่างกายตรวจ
นะคะ
ตรวจแลบใช่ค่ะ
เลือดตรวจแลบอะไรอย่างเงี้ยอืมอือ
ค่ะ
อืม
ฮึ
โอเคอ่ะคุณหมอแอนคะถ้าอย่างนั้นค่ะคนเคยติดโควิดโควิดแล้วเนี่ยติดมาแล้วไม่ต้องฉีดวัคซีนเพิ่มแล้วใช่ไหมคะเพราะมีภูมิอะค่ะ
อ๋อ
ทำไมเสียงอย่างนั้นน่ะ
คุณหมอแบบอืม
เรื่องเรื่องภูมิหลังจากที่ติดเชื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ได้แค่ หนึ่งถึงสาม เดือนเนาะ
โอ
ค่ะ
เราแนะนำว่า
้
ณปัจจุบันนี้ study งานวิจัยมีหมดแล้ว มีหมดแล้วว่า หนึ่ง สอง สาม อันไหนดีที่สุดก็ต้องฉีดเข็มสามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่เคยฉีดมาก่อนแล้วติดโควิดยังไงคุณก็ต้องฉีดวัคซีนอยู่ดี อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือต้องฉีดสามเข็ม
อืม
อือ
นะคะ
ค่ะ
ฮึ
เราเราไม่นับว่าการติดโควิดคือการฉีดวัคซีนเสมอไป เพราะว่าร่างกายโอเคร่างกายเรารู้จักเชื้อนี้ละภูมิก็จะอยู่ได้ประมาณสักสามเดือน หลังจากนั้นภูมิก็ตกตามปกติตามสภาพของเขา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไม่ให้ติดเชื้อแล้วก็รุนแรงในอนาคต
งั้นถามคุณหมอแบบนี้ค่ะนอกสคริปต์
อืม
ตอนนี้เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่แล้วแหละบางคนเข็มห้าต้องมาไหมเข็มห้าต้องมาไหมคุณหมอ
จะไปห้าละ เข็มห้าต้องมาแล้ว คืออย่างนี้ เอ่อ เนื่องจากประเทศไทยไม่เหมือนประเทศอื่นประเทศไทยเราเริ่มต้นซีโนแวค
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยซีโนแวคตั้งแต่ปีที่แล้วละ
อืม
มีมี
ค่ะ
มีนาเมษาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผ่านมานานแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเข็มสาม สามเข็มที่ผ่านมาเราจะฉีดซีโนแวคสอง ต่อด้วยแอสตราหนึ่ง
ค่ะ
ไฟเซอร์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วคำถามคือเข็มห้าจะมาเปล่า
อ่
นั่นคือ
อ่า
า
ดิฉันเลยค่ะคุณหมอเป๊ะอย่างนั้นสี่เข็มเลยค่ะ
สี่เข็มเป๊ะอย่างนั้นเลย เพราะเห็นเข็มห้าต้องมาละ เข็มห้าความหมายคือ ก็จะมีความจำเป็นในการฉีดไหมนะ เราจะบอกว่าซีโนแวคสองเข็มที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้กระตุ้นภูมิได้ดีมากหรอกสำหรับโอไมครอนในยุคนี้นะคะ ใช้ได้ว่ายุคนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข็มห้าคำถามคือต้องมาไหม ต้องมา เข็มห้าต้องมาเมื่อไหร่ก็คือนับจากเข็มสี่เนี่ยประมาณ
อืม
สี่ถึงหก เดือนควรจะต้องฉีดได้แล้ว
ค่ะ
เพราะงานวิจัยมีหมดแล้วว่าเข็มภูมิมันมักจะตกหลังจากที่เราฉีดวัคซีนมาสักสี่เดือน
อื
อ่า เพราะฉะนั้นเข็มที่สี่
ม
เข็มที่สี่สมมติฉีดไปตอนมกราอะไรเงี้ย อันนี้คือมกราหลังจากนั้นก็พฤษภาเนี่ยคุณจะต้องฉีดละกระตุ้นเข็มที่ห้า
อ
ค่ะ
นะคะ
ืม
คำถามคือฉีดอะไรกระตุ้นอะไรดี ปัจจุบันเนี้ย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ กระตุ้นดีสุด อ่าจะ either เอ่อตัวไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาได้หมด
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ฉีดไปเถอะ
งั้น งั้นถามแบบนี้คุณหมอ
อืม
สมมุติว่าเราไม่นับนะ หนึ่ง สอง สาม สมมติเข็มหนึ่งเข็มสองเราเป็นซีโนแวคใช่ไหมเข็มสามเราเป็นแอสตรา
ซีโนแวคอืม
เข็มสี่ถ้าเราเป็นไฟเซอร์ เข็มห้าเราควรเป็นไฟเซอร์หรือเป็นโมเดอร์นา
ได้ทั้งคู่ค่ะ
ได้ทั้งคู่ก็มันเยอะอะก็
ใช่ได้ทั้งคู่
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ยังบอกว่าตัวเองเยอะใช่ป่ะเราจะเยอะกว่าคือเรากำลังจะถามเผื่อว่าแล้วคนที่เขาเริ่มด้วยแอสตราแอสตรา
มันเยอะเยอะก็แบบเครียดไง
อ่า
อ่ะเขาควรได้รับเข็มสี่ห่างจากเข็มสามเนี่ยสี่ถึงหกเดือนเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ หลักการเดียวกัน
อืม อันนี้ถามเผื่อผู้สูงอายุไงเพราะว่า
ถูกต้อง
ค่ะ
ผู้สูงอายุในประเทศเราจะได้เป็นแอสตราแอสตราก่อนคนอื่น
แอสตราแอสตรา
ค่ะ
เนาะ
ไฟเซอร์เนาะอ่า
ค่ะแอสตราแอสตราไฟเซอร์
อืม
เข็มสี่ก็นั่นแหละ
อ่าใช่
สี่ถึงหก เดือนประมาณนั้น
ค่ะ
อืมอือฮึ
ก็ประมาณสักสี่เดือนควรฉีดละ คือ คืออย่างนี้ วัคซีนหลักการเนี่ย ไม่ได้ป้องกันติดอยู่แล้ว ไม่ได้ป้องกันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ อันนี้ตรงไปตรงมา แต่มันก็ติดแล้วไม่ตายอ่ะ
ค่ะ
เอาป่ะ
เออ เอา
เอา
เอ
สิ
ค่ะ
อ
นี่ก็สี่เข็มเข้าไปแล้วว่ะ
นี่เปิดถลกแขนรอเข็มห้าเลยค่ะ
เพราะว่าเขา ใช่ไหม เพราะว่าที่ผ่านมาประสบการณ์ โอไมครอนยุคนี้มันคือติดและอาการไม่หนัก เพราะว่าเขาได้รับการฉีดวัคซีนมาเยอะแล้ว มา มาสัก มาเยอะกว่ารุ่นเดลต้าปีที่แล้ว
อ๋
อือหือ
ถูกไหม อ่า รุ่นนี้ก็คืออย่างน้อยสองเข็มต้องประทับในแขนเราแล้ว
อ
บูสเตอร์อย่างน้อยก็ต้องมีแล้วแหละ
ค่ะ
คือ สองถึงสาม เข็มมาแล้ว เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่ติดรอบนี้มักจะมีอาการไม่แรง
อ่
อ่า
อืม
าเข้าใจได้
อือหือ
คุณหมอ ถ้างั้นถามนอกเรื่องโควิดอีกนิดนึง เพราะช่วงนี้มันจะมีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วย
อืม
งั้นถ้าเกิดวัน อ่า เราฉีดวัคซีนไข้หวัด อ่า เราฉีดวัคซีนโควิดไป
ค่ะ
แล้วไข้หวัดใหญ่เราฉีดได้เมื่อไหร่คะ
จริงๆ ตาม ตามงานวิจัยก็บอกสามารถฉีดวันเดียวกันกับโควิดวัคซีนได้เลย
โอ
โอ้ย
อ่าซ้ายโควิดขวาไข้หวัดใหญ่ฉีดได้เลย
้
แล้วถ้าระบมทั้งคู่อ่ะคุณหมอ
แล้วกลับไป
อันนี้คือในแง่ของ safety สามารถฉีดได้
อ
อ๋
อ่า แต่ถ้าสมมติ
่า
อ
คุณมีเวลาแล้วก็กลัวว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวแบบจะระบมหรือไข้ขึ้นทั้งสองแบบหรือแพ้วัคซีนเราจะแยกแยะอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ก็ฉีดห่างกันหนึ่งสัปดาห์ก็ได้
ค่ะ อ๋อ
อืม
อืม
ก็หนึ่งสัปดาห์ได้
แค่นั้นเอง
แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองแบบ
อืม
อ่ะเอาอะฉัน
ฉันไหว
กลับไป
ฉันน่ะได้ฉันน่ะได้
นอนสามวัน
แขนซ้ายแขนขวาไปเลยจ้า <laughs> ทีเดียวรู้เรื่อง
เออฮะ สตรองมากเนี่ยนั่นอืม
ไม่ต้องยกทั้งสองแขน ถ้าเป็นละมนนะ ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้จริงๆ เพราะไข้ทั้ง ไข้ทั้งโควิด ไข้ทั้ง เอ่อฟลูเลยนะคะ
ทั้งฟลูอืม
อ่ะทีนี้สุดท้ายค่ะ ถามคุณหมอค่ะ คุณหมอแอนคะ Long Covid ร้ายยิ่งกว่าอาการติดโควิด รักษาอย่างไรคะ
ต้องมาดูว่า Long Covid แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าสมมติว่าเป็น Long Covid ในแง่ของ สมมติว่าคนที่เป็นปอดอักเสบในช่วงที่ติดเชื้อโควิดใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นพังผืดออกซิเจนต่ำอะไรเงี้ย คือก็คือเขามีพังผืดแล้วแหละ เหมือนมี damage ในปอด
อืม
ปอดมีการอักเสบแล้วต่อมาก็เป็นพังผืดเงี้ย อันนี้ก็คือก็รักษาตรงไปตรงมา เช่น ช่วงแรกถ้าออกซิเจนต่ำก็ดมออกซิเจน ทำฟื้นฟูสมรรถภาพปอด บริหารปอดอะไรกันไป ซึ่งส่วนมากเนี่ย ตามประสบการณ์ของแอนคือถ้าสมมติคนไข้รอดนะแล้วกลับบ้านไปแล้วดมออกซิเจนว่าเดือนหนึ่งก็จบแล้ว
อื
คนไข้สามารถเอาออกซิเจนถอดออกมาได้แต่เขาต้อง
ม
อืม
กลับไปทำกายภาพนะไปฟื้นฟูสภาพสมรรถภาพปอดที่บ้านส่วนมากมักจะดีขึ้น
ค่ะ
ตามลำดับนะคะอื่นๆถ้าสมมติว่าเป็นทางทางด้านอื่นๆแล้วเช่นรู้สึกเหนื่อยง่ายหรือผมร่วงหรือใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยอาการใจสั่นหรือเหนื่อยง่ายถ้าเราถ้าถ้าเราแนะนำเขาว่าควรจะต้องไปออกกำลังกายแล้วเขาทำตามที่เราบอกนะส่วนมากสัก สองสาม เดือนก็หายแล้ว
อื
เออใจสั่นเนี่ยส่วนมากเจอสักสามเดือนอะมีคนไข้คนนึงเป็นฝรั่งนะเขาบอกเนี่ยแต่ก่อนเขาเป็นแบบมาราธอนเลยนะแล้วเขาติดโอไมครอนรอบนี้เนี่ยหมอดูสิเขาเขามีแอป
ม
Apple Watch อะไรเงี้ยเขามาดู เนี่ย heart rate เขาเนี่ยหัวใจเต้นเขาประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตลอดเลยทั้งทั้งที่ปกติคือสี่สิบ
อืม
ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใจสั่นละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เขาบอกว่าเนี่ยสักสามเดือนก็หายเลยบอกเนี่ยแหละคือ Long Covid
อื
เอออยู่ก็
ม
พยายามออกกำลังกายให้ให้ร่างกายฟิตแหละ
ค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆหายเอง
แต่หมายความว่าก็ต้องค่อยๆออกกำลังกายเนาะไม่ใช่หักโหมตอนที่เราเป็นอยู่ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่เอาที่ตัวเองไหวดูสภาพแต่ละคนบางคนบางคนติดเชื้อโควิดรอบนี้ไม่เยอะไงพอไม่เยอะปุ๊บก็ออกกำลังกายได้เลยเท่าที่ตัวเองไหวเอาเลย
ค่ะ
ได้เลย
อื
โอเค
อ่าอื่นๆถ้าเป็นพวกนอนไม่หลับมีผื่นท้องเสียไปที่
ม
Long Covid Center ค่ะ
อ่
อ่
อืม
อ่า
า
าโอเค
รักษาได้รอบ
โอเค ไป
ค่ะอ่ะ
ทั้งตัวเลยค่ะ
ทีนี้สุดท้ายค่ะไปที่คุณหมอฝนค่ะถ้าไป Long Covid Center ค่ะเราจะเจออะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ค่ะ เราก็จะเจอคุณพยาบาล
ค่ะ
<laughs> นะคะ ที่จะซักประวัติเรานะคะ
นะคะ
ตรวจชีพจรนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะ แล้วก็จะจากแล้วก็อาจจะมีการทำแบบสอบถามนะคะ จากนั้นก็จะเจอคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จะเอ่อพูดคุยนะคะ ตรวจร่างกายนะคะ แล้วก็พิจารณาว่าเราควรจะต้อง ตรวจเพิ่มเติมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าพบความผิดปกติที่ควรจะต้องส่งต่อเราก็จะรีบส่งต่อให้แพทย์ ผู้เชี่ยวชาญแต่ละแผนกนะคะ ก็เป็นการทำงานร่วมกันของเอ่อเรียกว่าเกือบจะทุกแผนกเลย
อือหือ
นะคะ เพื่อที่จะให้ฟื้นเอ่อเรียกอะไรทำให้คนไข้คนไข้เนี่ยฟื้นฟูร่างกายได้เร็วที่สุด
อื
ค่ะ
อืมอือหือ
มโอเคอ่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็โอ้โหรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Long Covid แล้วแหละว่า Long Covid นะคะไม่เลือกเพศไม่เลือกอายุ
อืมใช
ไม่เลือกวรรณะใครก็เป็นได้แต่ไม่ได้เป็นทุกคน
่ อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะดังนั้นคนที่ติดโควิดนะคะต้องดูตัวเองแหละสังเกตตัวเองไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อาการเนี่ยอาจจะเป็นตั้งแต่เป็นโควิดแล้วจนหายแล้วก็ยังไม่หายหรือมีอาการใหม่ๆอื่นๆแต่ถ้าเกิดว่าอาการเกิดจากหลังจากที่เป็นโควิดหายแล้วอย่าทึกทักอย่างเดียวว่าเป็น
ค่ะ
Long Covid อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นให้คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยนะคะ
อือหือ ค่ะ
โอ้เราไม่ต้องวินิจฉัยตัวเองเนาะเราให้คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยจะได้ได้ถูกต้องด้วยนะคะ
อืม ดีมากๆเลยที่มีสูตรนี้ค่ะบอกเลย
อืมแล้วก็ที่สำคัญเลยฝากบอกแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาการอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่าไปซื้อยาทานเอง
อืม
อืม
อันนี้สำคัญมาก
บางทีเราไม่รู้มันเกิดจากอะไร
เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนหลายๆคนแบบไปซื้อยาทานเองไปซื้อยาทานเองเป็นอันนี้ไปซื้อยาทานเองจริงอยากให้มาตรวจก่อนจากคนที่เป็นโควิดแล้วเนาะเพราะมีบางส่วนในร่างกายที่มันเสื่อมเสื่อมไปเสียไปก็ต้องมาฟื้นฟูกันใหม่
อือฮึ ค่ะ อืมอือฮึ
นะคะอุ้ยฉลาดมากเลยอ่ะพูดไปแล้วก็รู้สึกตัวเองฉลาด
ยังไม่เป็นยังไม่เป็นโควิดไงเนี่ย
เออเออใช่ไม่เลยไม่ต้องเป็นก็ได้ไม่สะดวกเลยเบาหวานไม่ดีโอเคค่ะวันนี้เนี่ยคุณผู้ฟังก็ได้รับสาระและก็ความรู้มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับ
อ่าฮะ
Long Covid ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณหมอแอนและก็คุณหมอฝนนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ปรบมื
ะ
ะ
อคุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการ What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอนะคะได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะพี่ขิม
ค่ะ พบกันได้ทุกวันพุธที่ สอง และ สี่ ของเดือนนะคะ ทาง Apple Podcast Podbean SoundCloud Spotify Anchor แล้วก็ Facebook แล้วก็ YouTube ของโรงพยาบาลสมิติเวชด้วยค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วนะคะสับตะไคร้นะคะ Subscribe นี่ก็พูดพยายามเพื่อเล่นมุกตลอดเวลาแต่ก็ไม่รู้ขำหรือเปล่านะก็ Subscribe นะคะกดกระดิ่งกรุงกริ้งนะคะแล้วก็คุณจะได้รับสาระดีๆที่สำคัญนะคะแชร์ได้แชร์เลยจ้ะแม
ใช่อย่างเรื่องนี้เนาะเป็นประโยชน์มาก
่ แชร์ได้แชร์เลย
ใครๆก็อยากรู้แชร์ให้เพื่อนรู้ค่ะ
ใช่แชร์ให้เพื่อนรู้ถือว่าได้บุญเมื่อได้บุญแล้วบุญเนี่ยจะรักษาว้าโอเค
อืม <laughs>
อ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าค่ะวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์
เมาส์
เมาส์ เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
เมาสุขภาพกับหมอค่ะ